อะไรเพลเยี่ยมอะไร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับนุช
200 เพลเยี่ยม
channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็อยู่ที่กระท่อมละสังขารนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมีการถวายว่าวนะคะ เป็น FC ของช่องของคุณพี่ขุมทรัพย์พญานาคนะคะท่านผู้ชม คนที่ถวายว่าวก็คือนายชาลีมานะคะท่านผู้ชมหรือว่าโอนะคะ บ้านเลขที่นะคะ1941นะคะท่านผู้ชม นะคะวันนี้ก็จะมีการถวายว่าวแล้วก็ถวายไก่เงินไก่ทองนะคะท่านผู้ชม
ลูกไม้โอ้ยหมดตอกจุ้ย
ค่ะก่อนที่จะไปดูการขึ้นว่าวแล้วก็ถวายไก่นะคะท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อๆไปนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวตามแอดมาเลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทธิโกมหาลาโภอหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรังพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ
อริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ
สาธุเด้อหลวงปู่เด้อลูกหลานเป็นสะพานบุญ ก็ ลูกหลานเป็นตัวแทนของคุณ ชาลีมานะครับชาลีมา
ครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงคิดสิ่งใดสมคำปรารถนา ได้การได้งาน
ที่ดี
พูดไม่ออกครับผม <laughs> ได้การได้งานเจริญรุ่งเรือง เราคิดไว้ก็ขอให้ได้ที่หลวงปู่ได้ไปช่วยให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ครับผมพูดไม่ออกครับ
เดี๋ยวเราขึ้นเบ้าอีกเนาะ
ค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่ ถวายไก่เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็ จะขึ้นว่าวแล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวตามแอดมาเลยค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมหลัง
จากโอยต้นเนาะ
นะคะท่านผู้ชมเป็นว่าวนะคะ
ท่านผู้ชมนะคะวันนี้นะคะ
มากๆเลยค่ะ
ดูมันจับจมูก
นะคะท่านผู้ชมนายชาลีมาหรือว่าคุณโอนะคะ ก็ได้ ถวายว่าวให้กับหลวงปู่นะคะ คุณพี่นะคะช่อง ขุมทรัพย์พญานาคเนาะ เป็นตัวแทนนะคะถวาย แทนนะคะ ซึ่งเป็น FC ของ คุณพี่เขานะคะ วันนี้ก็มาหลายช่องมากเลยนะคะท่านผู้ชม ช่องน้องใหม่ ชื่ออะไรคะช่องน้องใหม่
น้องใหม่นาคน้อย channel ครับ
นาคน้อย channel
สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ช่องอะไรช่องว่าว ช่องอะไรช่องว่าว
สามช่องสี่ช่องนะคะรวมทั้งแอดมิน
มาขึ้นว่าวก่อน ก่อนไป ขึ้นว่าวก่อน มา
จ้ามาเอาบนน้ำกันจ้า
มาโต10 บาท20 บาทมาใส่ก่อนก็ได้
มาเอา
มาไกลเนาะวันนี้เนาะ
นี่นะคะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ใจบุญเดินทางมาจากร้อยเอ็ดนะคะ มาร่วมต่อหางว่าวด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใดไม่ได้เดินทางมาถวายว่าวเองก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้ว ก็จะได้บุญเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม
แพ็คเลยครับ
ของเพิ่นมาที่12 บาท
ครับ
ตอนนี้ที่นาคน้อย channel ของเราก็กำลัง ต่อหางว่าวนะคะ ท่านผู้ชม
ของมาที่นี่ต้มปลาคอครับย่างปลาดุก
วันนี้เอาปลาดุก ถวายหลวงปู่เลย
ทานสด
เอาชิ้นมาเลยลูกเอาผู้มาจับน้ำเพิ่นขึ้นน้ำเพิ่น
ถือวันที่หนึ่งสิมาเห็ดวัดให้รถหลวงปู่
นะคะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขบน ว่าวนะคะท่านผู้ชม
บ้านเลขที่ 194
1941
ลอตเตอรี่
1941นะคะท่านผู้ชมแล้วก็76227
ค่ะ
ได้ดึงขึ้นไปบ่ครับ
แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 27 มิถุนายนนะคะท่านผู้ชมพศ2564 นะคะท่านผู้ชม
ให้ดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับชัด
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แล้วนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ว่าวก็กำลังขึ้นนะคะ
ขอให้วาสนาคน
เรื่องหน่อยต้น เดินไปข้างหลัง
นะครับ
ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ โชคดี กับการขึ้นว่าวครั้งนี้นะคะ ให้รวยๆเฮงๆนะคะ ท่านผู้ชม
ด้วย โอ้หลวงปู่เล่นนั่นน่ะ
เอออยู่แบบนี้เด้อให้มันอยู่แบบนี้
คนไม่จับเนาะเธอจะจับเนาะ นั่นแหละ
เชือกแค่เส้นเดียวกับพี่น้อย
เส้นเดียวแล้วจะได้
ไม่ใช่มันไม่มีนะเชือกเส้นนี้มันคออยู่
มาถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม ถึงบนยอดไม้ จบก
ต้นจบก
ต้นจบกแล้วนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ขึ้นว่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูธูปเสียงทายกันต่อนะคะ เพราะว่าจุดก่อนที่จะไปขึ้นว่าวนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขก็ได้ออกมา ครบทั้ง3ตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ดูกันเลยค่ะ
มีเส้นไหว้เสร็จแล้วก็ไปขึ้นว่าวนะคะ ท่านผู้ชมขอให้การงานเนาะ
จ้ะ
บนเอาไว้นะคะ ขอให้การงาน
ราบรื่น
ราบรื่นนะคะ ขอให้
ประสบความสำเร็จ
จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เนาะ
จ้ะ
อย่างที่ตั้งใจแล้วก็คิดนะคะ ก็จะเงินส่วนหนึ่งก็ทำบุญนะคะ ท่านผู้ชมจำนวนเงิน 1,500 บาทนะคะ
ก็เป็นปัจจัยนะพูดง่ายๆ
จ้ะปัจจัยนะคะ แล้วก็ไก่คู่หนึ่งนะคะ ไก่เงินไก่ทองนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ
<laughs>
แอดมินีก็ขอให้คุณพี่นะคะ ชาลีมาหรือว่าคุณโอนะคะ ท่านผู้ชมก็ขอให้สำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานที่คิดไว้นะคะ ขอให้ได้ขอให้สำเร็จเฮงๆรวยๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาจุดธูปเนาะ
จ้ะ
ก่อนที่จะไปขึ้นว่าวนะคะ ท่านผู้ชมก็จะมีการจุดธูปเสี่ยงทายนะคะไว้นะคะ ตอนนี้ก็ไหม้หมดแล้วนะคะ
คือตัวเลขสวยมากๆเลยค่ะ ชัดเจ๋วเลยค่ะ
ชัดเจ๋วเลยบอก
จ้ะ
ได้เหมือนกันไม่ยาก
ค่ะท่านผู้ชม เลขธูปเสี่ยงทายนะคะ 837 นะคะ ท่านผู้ชม 8338 7337 7887 นะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขก็สวยอยู่นะคะ
8338 7337 8778 นะคะ ท่านผู้ชม ตัดเล่นเอานะคะ ธูปเสี่ยงทายเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ธูปเสี่ยงทายนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งท่านใดนะคะที่ได้มาเนาะ
จ้ะ
ท่านใดที่ได้มาแล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายนะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ ท่านผู้ชมก็จะบางคนก็ได้เนาะ
บางคนก็ได้โชคได้ลาภได้รางวัลใหญ่
ค่ะ
แล้วก็กลับมาแก้บนให้หลวงปู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชม
ที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ ได้สอบถามแล้วก็พูดคุยกับพี่ทัศน์นะคะ ท่านผู้ชมก็มีมาด้วยเนาะ
จากหลาย ๆ ท่านนะคะ
ที่มาแก้บนนะคะ
ที่มาแก้บนก็คือได้รางวัลไปจากกระท่อมละสังขารนะคะ
รางวัลที่สองบ้างที่ห้าบ้างเนาะ
ที่สามก็มี
ค่ะ
แล้วก็ที่หนึ่งก็มีนะคะ ท่านผู้ชม
เหมือนงวดวันที่ 1ใช่ไหม
จ้ะวันที่ 1ก็มีค่ะ
งวดที่ผ่านมาเนาะ
จ้ะ
งวดที่ผ่านมานะคุณพี่จากโคราชเนาะ
จ้ะ
จุดธูปเสี่ยงทายได้8
861
680
680
แต่มันออก68แต่มันออก861นะคะท่านผู้ชม
ก็คือ
ผิดแต้มเดียวเลยนะคะ ได้เนาะวันนั้นเนาะได้860เนาะ
จ้ะ
860ที่ว่าเราเห็นเหมือนหัว ของ
ก็พูดง่ายๆนะคะ ท่านผู้ชมคือไม่ได้ลบหลู่นะคะ
จ้ะ
เหมือนหัวของหลวงปู่นะคะ ท่านผู้ชม คือไม่ได้ลบหลู่นะคะ
คือเห็นแบบนี้เนาะ
จะเห็นแบบนั้นจริงๆค่ะท่านผู้ชม
ผิดแต้มเดียวเอง
เฉียดแค่แต้มเดียวนะคะท่านผู้ชมถ้า
อันนี้ก็คือ
ถ้าพูดง่ายๆค่ะซื้อขึ้นซื้อลงก็จะได้อยู่
ใช่ค่ะ ตัวเลขมาแล้วเนาะ2ตัวเนาะ
จ้ะ
ผิดแต้มเดียว0กับ1แค่นั้นเองเนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็837นะคะ ได้ถวายให้กับหลวงปู่แล้วนะคะ
คือเมื่อกี้ก็หลวงปู่ก็เหมือนจะรับรู้นะคะท่านผู้ชมขึ้นว่าว
ลมเนาะลมแรง
ลมแรงมากๆค่ะท่านผู้ชมเหมือนหลวงปู่กำลังเล่นว่าวนะคะ
ตาน้อยตาอะไรอะไร ตายกันหมด อายุน้อยเองตายหมดอายุน้อยก็ตายกันหลวงปู่ไปหมดแล้ว
837เลขสวยมากๆเลย
นี่ก็ยังเหลือหลวงพี่มนต์มาเลย
ค่ะท่านผู้ชมแอดจะให้ดูใกล้ๆอีกรอบนะคะ ซูมให้ดูชัดๆเลยนะคะว่าตัวเลขนะคะออกมาครบทุกตัวแล้วนะคะส่วนตัวเลขจะเข้าไม่เข้าแอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะถูกหวยรวยเบอร์กันทั่วหน้านะคะท่านผู้ชม แอดก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นกับตาอยู่เนาะแล้ววันที่ว่าเอาศพหลวงปู่ขึ้นไปไว้บนพระไทย